การทำความสะอาดจิตใจไม่สามารถทำได้ด้วยความรุนแรง แต่ต้องใช้การสังเกตและความตระหนักรู้ เพราะจิตใจไม่ใช่เครื่องจักรที่พอมีสิ่งสกปรก ก็แค่เปิดเครื่องฉีดน้ำล้างแรงๆแล้วจบ แต่จิตใจเป็นเหมือนสวนละเอียดอ่อน มีทั้งดอกไม้ที่พร้อมบาน และวัชพืชที่ซ่อนอยู่ การทำความสะอาดจิตใจจึงต้องอ่อนโยนพอจะไม่ทำลายสิ่งงาม และลึกซึ้งพอจะไม่ละเลยสิ่งที่กำลังสะสมความทุกข์อยู่เงียบๆ เราอาจถูกสอนให้ฮึบไว้ สู้เข้าไว้ อย่าคิดมาก จนกลายเป็นความเข้าใจผิด ว่าจิตใจต้องถูกกดให้เงียบ ต้องควบคุมให้เรียบร้อย แต่แท้จริงแล้ว ความสงบไม่ได้เกิดจากการห้ามคิด ไม่ใช่การยัดเยียดความเงียบ แต่คือการมองเข้าไปในสิ่งที่คิด และเข้าใจมันจนใจคลายไปเอง เราคิดว่าการเข้มแข็งคือการเอาชนะความรู้สึก แต่ในความเป็นจริง การยอมรับความรู้สึกที่เปราะบางโดยไม่หนี ต่างหากคือความกล้าหาญที่แท้จริง ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงเรียกร้อง ทั้งจากงาน จากครอบครัว จากสังคม เราถูกบีบให้ต้องตื่นตัวตลอดเวลา จนลืมไปว่าจิตใจเองก็ต้องการการดูแล ไม่ใช่การผลัก ไม่ใช่การเร่งให้ดีขึ้นโดยไม่เข้าใจว่าอะไรทำให้มันแย่ สังเกตดูว่าเมื่อเรารู้สึกโกรธ เสียใจ หรือวิตก สิ่งแรกที่เรามักทำคือ ผลักไสมันออกไป อย่าคิดแบบนี้เลย อย่ารู้สึกอ่อนแอ หรือบางครั้งเราก็โทษตัวเอง ไม่น่าใจแคบแบบนี้เลย ทำไมต้องคิดลบอยู่ได้ และเราก็ลงไม้ลงมือกับจิตใจตนเอง ด้วยคำพูดที่แรงเสียยิ่งกว่าคำพูดจากใคร ความเข้าใจผิดนี้ทำให้คนจำนวนมาก พยายามทำให้ตัวเองสงบ ทั้งที่ลึกๆ จิตใจกำลังหวั่นไหว ผลก็คือ ภายนอกดูนิ่ง แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยสิ่งที่ถูกกดทับ และเมื่อถึงจุดหนึ่ง มันก็ระเบิดออกมา กลายเป็นความเหนื่อยล้าแบบไม่รู้ที่มา กลายเป็นความเศร้าที่อธิบายไม่ได้ หรือกลายเป็นอารมณ์เกรี้ยวกราดที่ปะทุขึ้นโดยไม่รู้ตัว การทำความสะอาดจิตใจจึงเริ่มจากการหยุดทำ หยุดบังคับความรู้สึก หยุดพยายามเป็นคนดีในทันที หยุดรีบเร่งจะเปลี่ยนตัวเอง และหันมาฟัง ฟังว่าในใจเราตอนนี้มีอะไรบ้าง ไม่ต้องตัดสิน ไม่ต้องรีบแก้ไข แค่ฟังอย่างเต็มใจที่จะเข้าใจ เหมือนกับคนที่กำลังปัดฝุ่นบนภาพวาดโบราณ เขาไม่ใช้ไม้กวาดหรือผ้าเปียก แต่ใช้แปรงเล็กๆ ปัดออกทีละนิดด้วยความระมัดระวังสูงสุด เพราะเขารู้ว่าข้างใต้ฝุ่นนั้นคือสิ่งมีค่า จิตใจก็เช่นกัน ความเศร้า ความกลัว ความโกรธ ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์ เราไม่ต้องกำจัดมัน แค่เข้าใจ และไม่ให้มันขับเคลื่อนชีวิตโดยที่เราไม่รู้ตัว ในยุคปัจจุบันที่ทุกอย่างเร็ว ผู้คนพยายามหาทางลัดเพื่อไปสู่ความสุข มีคอร์สสอนเป็นร้อยเป็นพัน สอนให้คิดบวกเร็วๆ สอนให้ move on ได้ภายใน 3 วัน แต่ความจริงคือ จิตใจคนไม่ใช่ซอฟต์แวร์ที่อัปเดตได้ในคืนเดียว ความตระหนักรู้จึงกลายเป็นทักษะที่หายาก ไม่ใช่เพราะมันยากเกินไป แต่เพราะเราแทบไม่มีพื้นที่เงียบ ไม่มีเวลาช้าๆ ไม่มีบรรยากาศที่เอื้อให้ใจเราได้พัก ในเมืองใหญ่ เสียงดัง แสงไฟ ความเร่งรีบทำให้จิตใจคนกลายเป็นเครื่องจักร จนการสังเกตความรู้สึกภายในกลายเป็นของฟุ่มเฟือย แต่ในชนบทหรือพื้นที่ที่ธรรมชาติเข้าถึงได้ง่าย ความเงียบกลายเป็นครูที่ช่วยให้ผู้คนฟังเสียงในใจตนเองได้ง่ายขึ้น ในยุคปัจจุบันที่ทุกอย่างเร็ว ผู้คนพยายามหาทางลัดเพื่อไปสู่ความสุข มีคอร์สสอนเป็นร้อยเป็นพัน สอนให้คิดบวกเร็วๆ สอนให้ move on ได้ภายใน 3 วัน แต่ความจริงคือจิตใจคนไม่ใช่ซอฟต์แวร์ที่อัปเดตได้ในคืนเดียว ความตระหนักรู้จึงกลายเป็นทักษะที่หายาก ไม่ใช่เพราะมันยากเกินไป แต่เพราะเราแทบไม่มีพื้นที่เงียบ ไม่มีเวลาช้าๆ ไม่มีบรรยากาศที่เอื้อให้ใจเราได้พัก ในเมืองใหญ่ เสียงดัง แสงไฟ ความเร่งรีบทำให้จิตใจคนกลายเป็นเครื่องจักร จนการสังเกตความรู้สึกภายในกลายเป็นของฟุ่มเฟือย แต่ในชนบทหรือพื้นที่ที่ธรรมชาติเข้าถึงได้ง่าย ความเงียบกลายเป็นครูที่ช่วยให้ผู้คนฟังเสียงในใจตนเองได้ง่ายขึ้น ความเหลื่อมล้ำทางเวลา พื้นที่และบรรยากาศ จึงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้บางคนมีโอกาสรู้จักจิตใจตัวเองเร็วกว่าคนอื่น ไม่ได้เพราะเขาดีกว่า แต่เพราะเขาอยู่ในบริบทที่ใจสามารถหายใจได้เต็มปอด ลองนึกถึงในครอบครัวหนึ่ง เด็กคนหนึ่งถูกอบรมด้วยความเข้มงวด ห้ามแสดงอารมณ์ ห้ามร้องไห้ เมื่อโตขึ้น เขาจึงเรียนรู้ว่าอารมณ์อ่อนแอคือสิ่งผิด เขาจึงเลือกจะเก็บไว้ในใจ ไม่บอกใคร ไม่แม้แต่ยอมรับกับตัวเอง ฝุ่นที่สะสมในใจเขาไม่ใช่ฝุ่นจากโลกภายนอก แต่คือฝุ่นจากความเงียบที่ยาวนาน อีกคนหนึ่ง โตมากับครอบครัวที่ฟังกันและกัน เวลาเสียใจ เขาได้รับการโอบกอด ไม่ใช่คำสั่ง อย่าร้อง เขาจึงเติบโตมาอย่างกล้าเผชิญความรู้สึก รู้จักการสังเกตจิตใจโดยไม่กลัว และเมื่อมีฝุ่นใจเกิดขึ้น เขาก็กล้าทำความสะอาดโดยไม่รู้สึกผิด ในที่ทำงาน การที่เรามีสติสังเกตตัวเอง ไม่ใช่แค่ช่วยให้เราจัดการอารมณ์ได้ดี แต่มันยังส่งผลต่อวิธีที่เราปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น แทนที่จะโต้ตอบด้วยอารมณ์ เราจะเริ่มเห็นว่าอารมณ์ของเราไม่ใช่ความจริงทั้งหมดของสถานการณ์ และเมื่อเรากล้าฟังตัวเอง เราก็เริ่มฟังคนอื่นได้อย่างแท้จริง ในโลกออนไลน์ ความตระหนักรู้ช่วยให้เราหยุดได้ก่อนจะพิมพ์คำแรงๆ ก่อนจะกดแชร์ข่าวที่ยังไม่รู้ว่าเท็จหรือจริง และก่อนจะเปรียบเทียบชีวิตของตัวเองกับภาพตัดต่อของคนอื่น เราเริ่มเห็นว่าสิ่งที่สะเทือนใจเราในหน้าจออาจเป็นเพียงเศษฝุ่นที่แค่รอให้เราหยุดแล้วปัดมันออกด้วยความเข้าใจ ในช่วงวิกฤต ความตระหนักรู้ไม่ใช่การคิดบวกแบบหลอกตัวเอง แต่คือการเห็นว่าเรากำลังกลัวกำลังโกรธ โดยไม่ต้องลงโทษตัวเอง และจากจุดนั้นเอง ความเข้าใจ ความอ่อนโยน และความกล้าหาญที่จะเดินต่อ ก็เริ่มก่อตัวขึ้นใหม่ ไม่มีใครไม่เคยรู้สึกพัง ไม่มีใครไม่เคยรู้สึกเจ็บ แต่มีไม่กี่คนที่กล้าสังเกตความพังนั้น โดยไม่รีบซ่อม ไม่รีบปิดบัง แต่ยอมรับว่ามันพัง แล้วดูว่าทำไมมันถึงพัง เพราะในกระบวนการนั้น ความเข้าใจในตนเองจะค่อยๆเติบโต และกลายเป็นรากที่มั่นคงกว่าเดิม ค่านิยมในแต่ละรุ่นก็สะท้อนวิธีทำความสะอาดใจที่ต่างกัน รุ่นหนึ่งเชื่อในการอดทนและกล้ำกลืน อีกรุ่นหนึ่งเชื่อในการแสดงออกและเคารพความรู้สึก ไม่มีวิธีไหนผิด ตราบใดที่เราไม่ใช้ความรุนแรงกับจิตใจตนเอง และให้พื้นที่กับความรู้สึกที่จะได้พูดออกมาบ้าง สุดท้าย การสังเกตและตระหนักรู้อาจดูธรรมดา แต่คือสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตคนมาแล้วนับไม่ถ้วน เราไม่ต้องกลายเป็นคนสมบูรณ์ ไม่ต้องเร่งให้ใจสะอาดในวันเดียว แค่เริ่มปัดฝุ่น เริ่มฟัง เริ่มยอมรับว่าใจของเราก็เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ควรได้รับการดูแลด้วยความเมตตา ไม่ใช่ความรุนแรง เพราะในความเงียบ ในการฟัง และในความอ่อนโยนที่มีต่อตนเอง เราจะเริ่มเห็นว่าใจของเรานั้นใสกว่าที่คิด เพียงแต่รอให้เรากล้าหยุด และเช็ดมันด้วยมือที่เบาที่สุดเท่าที่จะได้
ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ และอยากพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นทุกวัน ฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้ในครั้งต่อไป ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ